เป้าหมายในใจ หากมองย้อนกลับไปในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจ ปี พ.ศ. 2540 แม้คนจำนวนนับหมื่นนับแสนจะหมดเนื้อหมดตัวจากตลาดหลักทรัพย์ หุ้นหลายต่อหลายตัว ราคาลดลงเหลือเพียงเศษทศนิยม ใบหุ้นของบริษัทน้อยใหญ่กลายเป็นกระดาษที่ไม่หลงเหลือมูลค่าใดๆ แต่สิ่งที่ตีคู่กันมาคือโอกาสซื้อที่ดีที่สุดครั้งหนึ่ง แม้ตลาดหุ้นไทยจะร่วงลงอย่างหนักอีกหลายครั้งตลอดระยะเวลา 25 ปี นับจนถึงขณะที่หนังสือเรื่องนี้ถูกเขียนขึ้น ก็ไม่มีครั้งไหนเป็นโอกาสลงทุนที่งดงามเทียบเท่าครั้งนั้น และชายคนแรกที่มองเห็นมันคือนิเวศน์ เหมวชิรวรากร เจ้าตัวบอกว่าการกำเงินสด 10 ล้านบาทเข้าไปในตลาดหุ้นเวลานั้น เขาไม่ได้คิดเลยว่าจะรวย สาเหตุที่ทำก็เพราะความจำเป็น หรือที่เขาใช้คำว่าถ้าไม่ทำมันจะเอาตัวไม่รอด แต่นั่นไม่ได้แปลว่านิเวศน์ไม่มั่นใจหรือเกิดความลังเลสงสัยแต่อย่างใดทั้งสิ้น การตัดสินใจลงทุนในวิกฤตต้มยำกุ้ง เปรียบเสมือนเขาเอาเรือลำเล็กล่องออกไปคนเดียวในมหาสมุทรท่ามกลางทัศนวิสัยที่ย่ำแย่เกินบรรยาย ทว่าเขาก็กล้าออกเรือด้วยเชื่อมั่นในเข็มทิศและใบเรือว่าจะนำตัวเองไปถึงจุดหมาย คือแผ่นดินใหม่แห่งความอุดมสมบูรณ์ที่วันนั้นดูเหมือนจะอยู่ไกลจนมองไม่เห็น นิเวศน์ยังเอ่ยถึงความมุ่งหวังข้างในลึกๆ ว่าการออกเรือของตนจะเป็นแรงผลักดันให้เรือเล็กเรือน้อยนับร้อยพัน ยอมถีบตัวออกจากฝั่งล่องตามหลังมา ผมตั้งเป้าตั้งแต่วันนั้นว่าผมจะไปเป็นผู้นำของหลักการที่เรียกว่า VI โดยที่ผมมีความเชื่อมั่นว่านี่คือหลักการที่ถูกต้องและจะประสบความสำเร็จ เขากล่าว เรามีการกำหนดเป้าหมายชัดเจน แน่นอน และปฏิบัติตามทุกอย่าง คือความรู้ความเข้าใจเราเพียงพอแล้ว ต้นแบบแห่ง VI ไทย ความมั่นใจของนิเวศน์เรียกได้ว่าแทบจะพุ่งทะลุจุดเดือด เราสะสมพลังมายาวนานจนแม้วันนั้นจะเป็นวันที่มืดมนที่สุด แต่เรารู้เลยว่าอนาคตเราจะไปทางไหน คือเราจะเป็นผู้นำ VI ของไทย เพราะเรามีปัจจัยแห่งความสำเร็จ เรามี competitiveness หรือความสามารถในการแข่งขันครบทุกอย่าง สถานการณ์เวลานั้นก็เหมาะ ยิ่งฟังเขาเล่ายิ่งเห็นได้ชัดว่าการก้าวขึ้นเป็นไอดอลแห่ง VI ของเมืองไทยในปัจจุบันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแม้แต่น้อย พอผมคิดอย่างนี้ คิดกลยุทธ์ออก ผมกำหนดวิธีการเลย ผมเริ่มเขียนหนังสือ เขียนบทความส่งหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจ ซึ่งกำลังดัง ทำนู่นทำนี่ ไปพูด เราเป็นคนคิดเองว่าเราจะทำอะไร เราจะออกสื่ออะไรยังไง เจ้าตัวย้ำอีกครั้งว่าเกมนี้แทบจะปิดประตูแพ้ เป็นครั้งแรกที่เราบอกว่าโอ้โห ไม่เห็นอะไรที่จะสดใสขนาดนี้ ว่าใครมันจะสู้เรา เพราะเราจบปริญญาเอกการเงินการลงทุน เราอยู่ในวงการมาในระดับหนึ่ง เรารู้เรื่องหมด และเราเป็นคนแรกที่เผยแพร่ เขาชี้ชัด แต่เมื่อคุณเริ่มเผยแพร่ คนก็ติดภาพว่าต้องเป็นคุณ เวลามีอะไรเขาก็มาถามคุณ ท้ายที่สุดแล้ว ความเชื่อมั่นของเขาก็ปรากฏผลลัพธ์ตามนั้นทุกประการ นิเวศน์ เหมวชิรวรากร เดินทางถึงเกาะมหาสมบัติเป็นคนแรก ไล่หลังด้วยผู้ติดตามที่เพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆ จากหลักสิบเป็นหลักร้อย หลักพัน และหลักหมื่น จากการพูดคุยและรวมตัวกันอย่างไม่เป็นทางการ กลายเป็นชมรมนักลงทุนเน้นคุณค่าต่อเนื่องเป็นสมาคมนักลงทุนเน้นคุณค่าประเทศไทย ซึ่งปัจจุบันมีสมาชิกเกือบ 60,000 คน ทั้งหลายทั้งปวงเกิดจากการจุดประกายของนิเวศน์ ต้นแบบแห่ง VI ไทยผู้นี้ การลงทุนที่แย่ที่สุดในชีวิต แม้นิเวศน์จะมีเงินเก็บ 10 ล้านบาทตอนที่ถูกให้ออกจากบริษัทเงินทุนหลักทรัพย์นวธนกิจ แต่เขาก็มีหนี้สินอยู่ 4 ล้านบาท จากการซื้อที่ดินผืนหนึ่ง ย่านบางบัวทอง ซึ่งเวลานั้นยังผ่อนไม่หมด โดยเขาบอกว่านั่นเป็นการลงทุนที่แย่ที่สุดในชีวิต ขอยกตอนหนึ่งจากบทความ Best and Worst Investment ที่ได้เล่าถึงเหตุการณ์ดังกล่าวมาให้อ่านด้วยกันในที่นี้ การลงทุนที่แย่ที่สุดสำหรับผม น่าจะเป็นการลงทุนซื้อที่ดินในโครงการจัดสรรย่านบางบัวทองช่วงก่อนวิกฤตปี 2540 ที่เป็นช่วงยุคทองของการซื้อขายบ้านจัดสรร ที่จริงผมเองไม่ได้ต้องการไปอยู่จริง แต่เป็นการซื้อทิ้งไว้เพื่อเอาไว้สร้างบ้านริมคลองในอนาคต ตอนที่ตัดสินใจซื้อนั้น ผมมาคิดดูคงเป็นเรื่องของอารมณ์ที่เกิดขึ้น เมื่อดูละครเรื่องสองฝั่งคลองที่กำลังดังในช่วงนั้น ดูแล้วคงจะอินกับการได้อยู่ในบรรยากาศโรแมนติกของคนที่อยู่บ้านริมน้ำแบบไทยๆสมัยก่อน ดังนั้นพอมีโครงการจัดสรรที่ดินริมคลองย่านบางบัวทอง และผมได้ไปเยี่ยมชมโครงการ ยามที่คลองปริ่มด้วยน้ำในช่วงฤดูฝน ผมจึงซื้อทันที แต่พอถึงวันที่จะโอน กรุงเทพก็เจอน้ำท่วมใหญ่ ที่ดินริมคลองย่านบางบัวทอง จมมิดหายไปทั้งหมด น้ำสูงเหนือพื้นดินหลายเมตร หลังจากนั้นแม้ว่าน้ำคงจะไม่ท่วมระดับนั้นอีกแล้ว ราคาที่ดินก็มีแต่ตกต่ำลง ไม่มีใครไปสร้างบ้าน ที่ดินรกร้างเต็มไปด้วยหญ้า ถ้าขายตอนนี้ก็คงไม่มีใครซื้อ แม้ว่าจะขายลดราคาลงมาครึ่งหนึ่ง หรือ1 ใน 3 ของราคาเดิม หลังจากเวลาผ่านไปประมาณ 25 ปีแล้ว นักลงทุนชื่อดังสรุปปิดท้ายโดยบอกว่าการลงทุนครั้งนั้นคือหายนะ โดยเฉพาะเมื่อคำนึงถึงว่าเวลานั้นตัวเขายังมีเงินน้อยมาก และเป็นบทเรียนสอนใจว่าอย่าใช้อารมณ์ในการลงทุน แม้กระนั้นเมื่อวิกฤตต้มยำกุ้งมาถึง นิเวศก็ได้ใช้ทักษะทางการเงินของตัวเอง เปลี่ยนมันเป็นโอกาส โดยเข้าซื้อหุ้นกู้ของธนาคารธนชาต ซึ่งเป็นผู้ปล่อยสินเชื่อเพื่อซื้อที่ดินผืนนั้น หุ้นกู้ดังกล่าวมีมูลค่า 4 ล้านบาท แต่ขายในราคาเพียง 3 ล้านบาท อันเนื่องมาจากเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ ส่งผลให้หุ้น หุ้นกู้ และตราสารต่างๆ ไม่เป็นที่ต้องการ เมื่อซื้อเรียบร้อยก็เท่ากับว่าธนาคารเป็นหนี้เขาอยู่ 4 ล้านบาท ใกล้เคียงกับหนี้ที่เขาติดธนาคารอยู่ 4 ล้านบาท เขาจึงให้ธนาคารดำเนินการหักกลบลบหนี้ตามกฎหมาย นั่นแปลว่าเขาใช้หนี้ 4 ล้านบาท หรือค่าที่ดินด้วยเงินเพียง 3 ล้านบาทที่จ่ายเป็นค่าหุ้นกู้ หรือเท่ากับได้ลดหนี้ไป 1 ล้านบาทฟรีๆ เรื่องนี้เป็นบทเรียนแก่เราว่า แม้ปัญหาจะหนักหน่วง แต่ก็สามารถบรรเทาเบาบางลงไปได้ด้วยปัญญา บทที่ 8 แก้ว 3 ประการ ในปีพ.ศ. 2560 หลังจากลงทุนแบบ VI มาเป็นเวลา 20 ปีเต็ม ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร ได้รับเชิญไปพูดในงาน VI Forum ที่จัดที่ประเทศมาเลเซีย ท่ามกลางผู้ฟังราว 1,600 คน ถือเป็นงานที่รวบรวมนักลงทุนเน้นมูลค่าไว้มากที่สุดในโลก หัวข้อการบรรยายวันนั้นคือ From Rag to Riches: A Story of a Thai Value Investor แปลเป็นภาษาไทยได้ว่า จากยาจกกลายเป็นเศรษฐี เรื่องราวชีวิตของนักลงทุนเน้นมูลค่าชาวไทย ก่อนหน้านั้นไม่นาน นิเวศน์เพิ่งได้รับเชิญไปบรรยายที่ประเทศสิงคโปร์ โดยผู้จัดชุดเดียวกัน แต่ครั้งนี้พิเศษกว่าครั้งที่แล้ว เนื่องจากพิชชา ลูกสาวคนเดียวของเขารับหน้าที่เป็นพิธีกรในงานด้วย เพราะฝ่ายจัดงานเห็นถึงความสามารถของเธอจากการเป็นผู้ดำเนินรายการทาง Money Channel ซึ่งเป็นช่องข่าวการเงินของไทย ซึ่งมอบหมายหน้าที่นี้ให้ และนั่นเป็นครั้งแรกที่เขานำเสนอไอเดียเรื่องแก้ว3ประการของการลงทุนต่อสาธารณะ แก้ว3ประการ หลังปาฐกถาครั้งนั้น นิเวศน์เอาเนื้อหาดังกล่าวไปถ่ายทอดผ่านบทความ รวมทั้งการพูดในที่ต่างๆอีกหลายครั้ง จนวลีแก้ว3ประการของการลงทุน กลายเป็นที่คุ้นหูของคนในวงการการเงินการลงทุน ในที่นี้ขออธิบายให้เข้าใจพอสังเขปว่าแก้ว3ประการของการลงทุนในความคิดของนิเวศน์นั้นมีอะไรบ้าง แก้วดวงที่1คือเงินต้น แก้วดวงนี้มีที่มาหลักๆจาก2ทาง ทางแรกคือเงินที่ได้รับจากบิดามารดาหรือเงินมรดก คนบางคนเกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวย บางคนได้รับมรดกก้อนโตจากพ่อแม่ ทำให้มีแก้วดวงแรกสุกสว่าง โดยที่ตัวเองไม่ต้องเหน็ดเหนื่อย เป็นเรื่องของโชคมากกว่าความพยายาม ทางที่2คือเงินที่หามาเอง เช่น เงินสดจากการทำธุรกิจ เงินเดือนจากการทำงานประจำ หรือรับจ้าง ใครเก่งกว่า ขยันกว่า ก็หาเงินได้มากกว่า อาจจะมีดวงปนอยู่ด้วยนิดหน่อย แต่ไม่ใช่ปัจจัยหลัก มันเป็นเรื่องของความพยายามมากกว่าโชค นิเวศน์อธิบายว่าการจะปรับแก้วดวงแรกให้สุกสว่างขึ้นนั้นมี2วิธี วิธีแรกคือแต่งงานกับคนรวย ซึ่งจะช่วยยกระดับฐานะของตัวเองขึ้นมาแบบฉับพลัน และวิธีที่2ก็อย่างที่ตัวเขาเองทำ คือขยันขันแข็ง ตั้งใจทำงานให้ดี รู้จักเก็บออมให้มากๆ โดยหลีกเลี่ยงรายจ่ายที่เป็นเงินก้อนโต ทั้ง2วิธีนี้จะทำให้มีเงินเอาไปใช้ลงทุน แก้วดวงที่ 2 คือผลตอบแทนจากเงินลงทุน แก้วดวงนี้เป็นเรื่องของความพยายามมากกว่าโชค เพราะการจะสร้างผลตอบแทนที่ดีจากเงินลงทุนได้นั้น ต้องมีความรู้เรื่องธุรกิจ ต้องเลือกบริษัทที่จะลงทุนให้เป็น นอกจากนี้ยังต้องมีความฉลาดทางอารมณ์ คือต้องไม่เป็นคนที่ตื่นตูมตกใจง่าย และไม่เป็นคนที่เห่อตามกระแส แก้วดวงที่ 2 จะสุกสว่างได้แค่ไหนขึ้นอยู่กับการเลือกสินทรัพย์ที่จะเข้าลงทุน โดยนิเวศได้แจกแจงทางเลือกต่างๆออกมา ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในทองคำที่ให้ผลตอบแทน 2-3% ต่อปี บัญชีเงินออม ผลตอบแทน 2-3% ต่อปี พันธบัตรผลตอบแทนอยู่ที่ 4-5% ต่อปี กองทุนอสังหาริมทรัพย์ ผลตอบแทน 7-8% ต่อปี หุ้น ผลตอบแทน 10% ต่อปี และทางเลือกสุดท้ายคือการลงทุนเน้นมูลค่าหรือ Value Investing ซึ่งเป็นวิธีที่ตัวเขาเองเลือกใช้ให้ผลตอบแทนระหว่าง 12-20% ต่อปี เขาขยายความต่อไปว่าการลงทุนในสินทรัพย์ประเภทต่างๆนั้นมีโอกาสและความเสี่ยงแตกต่างกันไปสำหรับคนที่ไม่มีความรู้ทางการเงินและเลือกที่จะฝากเงินไว้ในธนาคารก็จะเจอกับความเสี่ยงจากเงินเฟ้อที่จะทำลายมูลค่าของเงินในระยะยาวนี่คือการปล่อยให้แก้วมีแสงเพียงริบหรี่ ถัดมาสำหรับคนที่มีความรู้ทางการเงินระดับปานกลางก็อาจจะเลือกจัดพอร์ตลงทุนโดยมีสินทรัพย์หลายๆอย่างทั้งหุ้นเงินสดพันธบัตรและอื่นๆ วิธีนี้จะช่วยให้นอนหลับสบายเพราะมีการกระจายความเสี่ยงในระดับที่ดีและถือเป็นแก้วที่มีความสว่างปานกลาง ขั้นสูงขึ้นมาคือการลงทุนในกองทุนอิงดัชนีทั้ง 100% วิธีนี้ต้องเป็นคนที่มีความรู้ทางการเงินพอสมควรอย่างน้อยๆก็รู้ว่าดัชนีนั้นๆคืออะไรมีหุ้นประเภทไหนบ้างเป็นวิธีที่มีความเสี่ยงต่ำและช่วยให้มั่งคั่งได้ในระยะยาวนี่คือแก้วที่มีแสงสว่างสุกใส ขั้นสูงขึ้นมาอีกคือการลงทุนเน้นมูลค่าโดยจัดพอร์ตแบบโฟกัสคือเลือกลงทุนในหุ้นที่ดีเพียงไม่กี่ตัวและทุ่มเงินลงไปทั้ง 100% นี่คือการทำแก้วดวงที่ 2 ให้สว่างเจิดจ้าคนที่จะทำเช่นนี้ได้ต้องเป็นนักลงทุนเน้นมูลค่าหรือ VI ที่ทุ่มเททำการบ้านหมั่นศึกษาหาความรู้ซึ่งจะช่วยให้ร่ำรวยได้ในระยะยาว ขั้นสูงสุดคือการใช้แนวทางการลงทุนเน้นมูลค่าโดยมีพอร์ตหุ้นที่โฟกัสทั้ง 100% คือลงทุนในหุ้นไม่กี่ตัวแต่จุดที่แตกต่างจากวิธีก่อนหน้านี้คือการใช้การเก็งกำไรผสมผสานกันไปด้วยหรือที่เรียกว่า Speculative Value Investment วิธีนี้คือการทำให้ดวงแก้วส่องสว่างเจิดจ้าถึงขั้นสุด ทว่าก็มีความเสี่ยงสูงที่แก้วดวงนั้นจะระเบิดออกและกลายเป็นความมืดมิดเข้ามาแทนที่ แก้วดวงที่ 3 คือระยะเวลาในการลงทุน นิเวศบอกว่ายิ่งมีระยะเวลาในการลงทุนนานเท่าไหร่ ดวงแก้วนี้ก็ยิ่งสุกสว่างมากเท่านั้น ซึ่งการที่แก้วดวงสุดท้ายจะสุกสว่างได้ต้องอาศัยทั้งโชคและความพยายาม โชคหมายถึงปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ กล่าวคือถ้าเป็นคนที่ยีนแข็งแรง ไม่มีโรคทางพันธุกรรมร้ายแรง ก็มีโอกาสที่จะอายุยืนยาว ความพยายามหมายถึงปัจจัยที่ควบคุมได้ เป็นต้นว่าต้องเริ่มต้นลงทุนให้เร็ว เพื่อให้มีระยะเวลาการลงทุนที่ยาวนาน และมีโอกาสสร้างผลตอบแทนได้มากกว่า นอกจากนี้ต้องอยู่กับการลงทุนเสมอ ไม่ว่าวงจรตลาดจะเป็นเช่นไร เช่น สำหรับคนที่ลงทุนในหุ้น พอตลาดหุ้นตก ก็ไม่ควรล้างพอร์ตขายหุ้นทิ้งทั้งหมด แล้วรอจนหุ้นขึ้นจึงค่อยกลับเข้าไปซื้อ แต่ควรถือหุ้นนั้นไว้ต่อเนื่องตราบใดที่ปัจจัยพื้นฐานของมันยังแข็งแรงอยู่ และที่สำคัญตัวผู้ลงทุนเองต้องหมั่นรักษาสุขภาพ กินอาหารที่ดีและออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้มีอายุยืนยาว ทั้งหมดนี้คือวิธีที่จะทำให้แก้วดวงที่ 3 สุกสว่าง ซึ่งก็คือการมีระยะเวลาการลงทุนที่ยาวนานนั่นเอง